สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งแล้วนะคะ วันนี้จะช้อปปิ้งบริการ2ชิ้น ดูชิ้นแรกกันนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นอันนี้ เป็น Cindy Lou นะคะ ก็เป็นไฮไลท์ตัวใหม่ของ The Balm นั่นแหละ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ได้ลองแล้วแหละ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตัวนี้ซื้อข้างนอกนะคะ ราคาในห้างปกติก็จะขายอยู่ 1,150 บาทนะคะ ตามเคาน์เตอร์ ถ้าซื้อตามเคาน์เตอร์ก็จะได้ลดประมาณ 10% ส่วนเราซื้อที่ร้านชมพูรัตน์ The Walk ราชพฤกษ์นะคะ ที่เดิม ก็ได้ลดประมาณ 26% ก็จะเหลือ 850 บาท มันมาด้านในก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อสีชมพู ตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าตอนเปิดแล้วเล็บไปเจาะก็เลยทำให้เป็นแผลนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นออกแนวสีชมพูชมพูนะคะ นี่มันจะดูออกส้มแหละ แต่ปัจจริงๆอ่ะมันจะออกชมพู พอตัวแพคเกจจิ้งก็จะสีชมพูนะคะ วันนี้ก็ปัดอยู่ อาจจะไม่ค่อยเห็น มันจะขึ้นเงา ทาให้ดูดีกว่า จะได้เห็น นี่นะคะ เนี่ยค่ะ จะออกชมพูกึ่งกึ่งส้มนะคะ เวลาไล่ลงด้านก็เป็นประมาณนี้ ก็จะขึ้นเงา เมื่อกี้ลองปัดดูแล้วละขึ้นจริงๆ ก็จะเป็นสีนี้ 850 บาทค่ะ ถ้าซื้อร้านข้างนอกก็ประมาณนี้แหละ จะให้ดูตัวเก่า ตัวเก่าหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวเดิมนะคะ นี่คือตัวใหม่อยู่ด้านในฝั่งนี้คือตัวเดิมนะคะ จะเป็นสีขาวมุกๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นชมพูออกส้มๆ จริงๆแล้วชมพูนั่นแหละ จะคนละแบบกันนะคะ หน้าตาก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ก็ออกคนละโทนสี ปันมาก็โอเคแหละ ตอนแรกเห็นมาสักพักแล้วไม่ได้ซื้อ ช่วงนี้แบบดูมีกระแสก็เลย อ่ะ ลองซะหน่อย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นของที่ซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ เป็น pen eyeliner ของ bisous bisous ตัวนี้แนะนำเลยนะ ใช้ดีกันน้ำ สีดำเขียนชัดติดแน่น มาก เคยซื้อของอะไรวะ เดี๋ยวนึกไม่ออก Candy Doll มั้ง หรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจไม่ค่อยดีอะติดไม่ทน แล้วก็เนี่ยคือด้านในนะคะ ตัวนี้ซื้อที่ The Walk ราชพฤกษ์ก็ 350 ด้านในก็เป็นแบบนี้ เขียนชัดกันน้ำ ดีเยี่ยม 350 บาทเท่านั้นเองแพ็กเกจสีชมพูนะคะ ถ้าเป็นตัวดินสอก็จะเป็นกล่องสีส้ม ตัวนี้จะเป็นสีชมพู bisous bisous โอเคค่ะ ของช้อปปิ้งก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ